ขาดผัก วันนี้น้องไอซ์หล่อเหมือนพี่เบิร์ดเลย ไอซ์อยากรวยเหมือนพี่เบิร์ดด้วยครับ ไม่ได้แค่อยากหล่ออย่างเดียว <laughs> ที่คุยมานี่ไม่ใช่มุกนะครับเป็นเรื่องจริง
ไปจะลงหรือยัง
แป๊บนึง
โอ้ย
แม่จะให้ลงไลน์แล้วอะยังอยู่อันดับที่40อยู่เลย ขึ้นมาอันดับหนึ่งก่อนเดี๋ยวนี้
ไม่มัน
ปากกาลูกลื่นแม่ไม่ตกใจแต่แม่จะขำ หล่อจัง หล่อจังวันนี้น้องไอซ์หล่อเพื่อนโอเคช่องอมรินพี่ช่องอมรินหรือเปล่าใช่ครับผมถูกต้องพี่คือส่วนหนึ่งของช่องอมริน ไม่รู้เขานับพี่เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า สวัสดีครับอยู่ไหนครับวันนี้ติดตลกด้วยอ่ะปกติดูแต่คลิปไม่เคยดูไลฟ์สดสักที ต้องเสียงแบบนี้ด้วยนะ อ่านออกแล้วครับ แต่ดีของกำลังใจหน่อยเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยเหรอ พี่นุ้ยติดโควิดปะ อ๋อน้องเติ้ลเติ้ลติดโควิดนะครับขอให้น้องเติ้ลหายไวๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผม รวยแล้วสาธุ หนูเป็น FC พี่ไอซ์นะคะแพรดา โปรไฟล์สวยมากบอกเลย คุ้นๆเหมือนเป็นรุ่นน้องหรือเปล่าหรือเราเคยเจอกันไหมฮะ สวัสดีค่ะ พี่ไอซ์สายเกาสายเกาแล้ว เกาหลังเกาแขนเกาขาหรือเกาหลีอะ หมูย่างเกาหลีอะ ต้องไลฟ์บ่อยๆครับอันดับหนึ่งแน่นอนจริงหรอ ทำไงอะทำไงเราถึงจะได้ขึ้นอันดับหนึ่ง ชิดลมอยู่หลังสวนไม่ใช่ผม ชิดลมอยู่สุขุมวิทครับหลังสวนอยู่ลุมพินี ไปดูใหม่ยังไงชิดลมก็อยู่สุขุมวิทวิกิพีเดียว้ายตายแล้วไปดูเซ็นทรัลชิดลมอยู่ตรงไหน นั่นคือแยกชิดลม แยกชิดลมตัดกับถนน สุขุมวิทครับ ทุกคนไหนลองเข้ามาสิ เรื่องสุขุมวิทได้จบแล้วหนูอยู่สงขลาค่ะอ้าว เพลงหน้าแหกแตกเป็นถึงเสียง ต้องไงพี่เมย์ขอแคปรูปหน่อย แคปรูปครับ ตอนพี่ไอซ์ไปสงขลาหนูไปถ่ายรูปกับพี่ไอซ์ด้วยจริงหรอ วันนี้ไม่อ่านข่าวครับ <coughs> Google ไม่เถียงเถียงมึงเลย <laughs> อาจจะหยาบคายนิดนึงนะขออภัย คงไม่ขึ้นแล้วเนาะอันดับที่40ก็อยู่จะ40อยู่แบบนี้ <coughs> ไอจะลงไลน์แล้วนะครับขอบคุณคนที่กดถูกใจมา 14,600 ใช่ไหม ถูกไหม มันไม่มีทางเลื่อนได้อ่ะเซ็นทรัลลาดพร้าวมันอยู่ลาดพร้าว นึกออกใช่ไหม จตุจักรมันก็อยู่จตุจักร โอเคไหม จตุจักรไม่มีทางไปอยู่ศรีนครินทร์ ดังนั้นชิดลมก็ย่อมอยู่สุขุมวิท โอเค เลิก เปลี่ยน ถ้าอยากให้ชิดลมย้ายไปอยู่หลังสวน ต้องติดต่อผู้ว่าชัชชาติให้ย้าย โอเคไหม <laughs> โอเคนะ พี่ไอไปร้องข้างแมนคน <laughs> แม่ขำอะไร
ไปยัง ทำไมช่วยคลินิกไว้แล้ว
ไม่จบใช่ใช่ใช่พี่นิว หล่อขึ้นนะโอ้มันเขา น้ำพริกอร่อยขอบคุณมากเลยครับสั่งอีกก่อนจบขอแคปหัวใจหน่อย bye bye ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านก่อน แม่ไม่ไหวแล้ว แพมเพิร์สเต็ม เราเล่นเราเล่น bye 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 สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากนะครับที่มาคุยกันสนุกสนุกนะครับอย่าไปเครียดนะครับเมื่อกี้แซวแซวใครเล่นก็ขออภัยด้วย ใครถูกใจขอบคุณมากใครไม่ถูกใจต้องขออภัยนะครับ ขอบคุณจริงๆแล้วจะมาไลฟ์อีกสนุกดีติดใจแล้วเนี่ยไม่อยากลงเลย บ๊ายบาย